ตาแต้มเป็นยังไงนะครับนี่ครับตาแต้มที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไม่ได้เอาสีมาทาไว้นะครับจะมีเฉพาะควายไทยเท่านั้นเป็นกระพี้จับตานะครับซึ่งเป็นลักษณะเด่นของควายไทยถ้ามีไว้นี่จะเชื่องนะครับเอาเลี้ยงไว้นี่จะเชื่องแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ผู้เลี้ยงนะครับตาแต้มแก้มจ้ำคอนะครับแล้วก็มีถุงเท้าสีขาวด้วยนะครับเป็นลักษณะของควายที่ถูกต้องวันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้องรุ่งกัลยาแล้วก็เสี่ยน็อตเพชรกล้านรงค์ที่นำของดีๆแบบนี้มาให้พี่น้องชาวเกษตรกรพี่น้องที่สนใจที่มาชมณลานวิถีคนวิถีควายแห่งนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเสียน็อตแล้วก็น้องรุ่งกัลยาด้วยครับ
เดี๋ยวขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ควายพ่อพันธุ์ที่ท่านได้ยินมาในสนามเมื่อกี้ท่านจะเห็นว่าเป็นสายปานสุรินทร์สาย เพิ่มโชคสายเพชรอุดรแต่ตัวนี้แปลกหน่อยที่เป็นสายรุ่งเพชร คือเพิ่งเห็นตัวนี้เป็นตัวแรกเป็นลูกของรุ่งเพชรคือรุ่งเพชรเนี่ยเป็นควายคือในในกลุ่มของกำนันโป๊ตจะมีท่านหนึ่ง คือคุณติ๊ก คุณติ๊กเจ้าของเจ้ารุ่งเพชรทำไมถึงมีลูกเจ้ารุ่งเพชรน้อยเพราะว่าเขารีดน้ำเชื้อครั้งเดียวได้ประมาณร้อยกว่าหลอดแล้วเขาไม่รีดอีกดังนั้นน้ำเชื้อของรุ่งเพชรนี่นะฮะจึงจึงมีน้อย
ตัวแม่เด้บ่นี่ ตัวแม่บ่ ตัวเถิก ตัวเถิกบ่
เดี๋ยวนี้ราคาน้ำเชื้อของรุ่งเพชรนอกจากหายากแล้วก็ราคาแสนแพงแพงมากๆเลยนะครับดังนั้นลูกเขาจึงออกมาน้อยอ่าแล้วก็
ตัวเถิก
ฟาร์มติ๊กควายงามที่ผมพูดเมื่อกี้นะเป็นฟาร์มที่สมเด็จพระเทพถ้าหากว่าไปเยี่ยมจังหวัดอุทัยธานีก็จะเป็นการ
แม่ใช่บ่ โอ้ตัวแม่
ท่านเสด็จส่วนพระองค์ไปเยี่ยมที่ฟาร์มของคุณติ๊กนะครับคุณติ๊กมีควายดีๆเยอะเป็นต้นกำเนิด
ตัวเถิก
สายพันธุ์หลายตัวครับแล้วน้องนี่ก็เป็นตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมาจากนั้น
อ่าแล้วก็ถ้ายืนนี่สง่ามากๆเลยนะคะ สวยงามน่าเชิดนะคะไว้ขาด้วยตอนนี้
คือการประกวดควายนะฮะถ้าควายตัวผู้ก็จะมีลักษณะหนึ่งถ้าควายตัวเมียนี่ก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับโดยเฉพาะควายตัวเมียเขาจะต้องบอกว่าจะต้องมีหน้าเป็นหน้าตัวเมียครับ
ค่ะนะคะลักษณะสวยงามลักษณะดีนะคะสมบูรณ์แน่นอนว่าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงดูนะคะก็สอบถามได้เลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่น็อตถามคำถามสักหนึ่งคำถามค่ะเดี๋ยวเราแจกทันทีเสื้อตัวนี้สวยมาก
แจกเสื้อครับอันนี้จากจากซุ้มไหนครับตัวนี้ ชัยยันฟาร์มนะครับนี่เสียโอชัยยันฟาร์มนะครับอันนี้เจ้าก้าวไกลนะครับถามคำถามถามโดยเสียน็อตนะครับจะได้ถามนะครับ
ค่ะ
จะให้เสียน็อตแจกหรือจะให้น้องแจก
ให้พี่น็อตเป็นคนถามคำถาม
คำถามเลยแล้วกันค่ะ
เอางั้นให้น้องแจกนะครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
ถ้าน้องแจกผมเสนอแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ให้น้องใส่แล้วท่านได้รับรางวัลถอดเอาเลย
โอ้ แหม่นะคะ
เดี๋ยวถาม
ต้องไปอย่าง
เชิญเสียน็อต
เกี่ยวกับ
นั้นตลอดเลย
ค่ะ
เอาง่ายๆเนาะเอา
ถามเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ง่ายๆนะครับเอา ถามเกี่ยวกับ
เดี๋ยวช่วยมองนะ
รุ่งกัลยาแล้วกันครับ
ค่ะ
ครับ
เอาว่ามีอายุกี่เดือน
เอาใหม่ค่ะเอามือแตะหูเอามือแตะหูโอเคนะคะเอาใหม่นะคะน้องรุ่ง
ท่านท่าน
งั้นเปลี่ยนคำถาม
กัลยา
คำถามง่ายไปนะ
เปลี่ยนคำถามท่านเปลี่ยนคำถาม
ขอเปลี่ยนคำถาม
ง่ายไปใช่ไหมคะ
เอาเป็นว่า พ่อของรุ่งกัลยา
ค่ะ
มีชื่ออะไรอยู่จังหวัดอะไร
ชื่ออะไรอยู่จังหวัดอะไรไหนครั้งใครยังยืนยันคำพูด
เดี๋ยวนะ นี่ ทุกคนก็จ้องเสื้ออย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้
รุ่งเพชรก็อยู่จังหวัด
ครับชื่อลุงเพชรอยู่จังหวัดอุทัยธานีโอ้ยินดีด้วยครับมาครับ
ก็พอถูกต้องน้อง
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะขอบคุณพี่น็อตด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้นะคะได้มอบเสื้อสวยๆนะคะให้กับพี่ที่ตอบคำถาม
เชิญครับมารับมอบนะครับ